B B
B
C K
C
D D
D
F
F
G G
G
H
H
J J
K
K K
K
L
L
M
M
N
N
P P
P
Q U cover
Q U
R
R
S
S
T T
T
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z
ทีนี้อ่านกลับหลังนะคะ Z
Z
Y
Y
X
X
W
W
V
V
T T
T
S
S
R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 
Q U cover
Q U
P P
P
N
N
M
M
L
L
K
K
J J
J
H
H
G G
G
F
F
D D
D
C K
C
B B
B
ทีนี้วิธีทำการฝึกและให้น้องๆออกเสียงนะคะ W ออกเสียงว่าอะไรคะ
V
W
W
ไปสิคะ W
W
แล้ว L ออกเสียงว่าอะไรคะ
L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  พูดพร้อมกันสิคะ L
L
R G ออกเสียงว่าอะไรคะ G
G L
ถูกต้องค่ะ T ออกเสียงว่าอะไรคะ
T
Y ออกเสียงว่าอะไรคะ
Y
X ออกเสียงว่าอะไรคะ
X
X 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 V ออกเสียงว่าอะไรคะ
V
V
V
N ออกเสียงว่าอะไรคะ
N
ต่อไปพี่จะบอกว่า B ให้น้องๆออกเสียงว่า B นะคะ B
B
C D
D
F
G
G G.